สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูป วันนี้วันที่ 15 มกราคม 2566 ครับ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่ 4 ตอนนี้เดินทางมาถึงงวดที่ 14 แล้วนะครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรไปดูครับ เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2566 ได้มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ข้าวงวด 14 เพื่อคำนวณส่วนต่างจ่ายชดเชยเกษตรกรชาวนาที่ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้ว และเป็นผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว 7 ถึง 13 มกราคม 2566 โดยราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ความชื้นไม่เกิน 15% มีดังนี้นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิครับ ตันละ 14,139.99 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 13,540.74 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 11,081.16 บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 9,949.63 บาท ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 12,492.79 บาท เมื่อเปรียบเทียบกับราคาประกันรายได้ที่รัฐตั้งไว้นะครับ ก็ทำให้รัฐต้องชดเชยส่วนต่าง ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 860.01 บาท หอมมะลินอกพื้นที่รัฐชดเชยส่วนต่างตันละ 459.26 บาท ข้าวเปลือกปทุมธานีราคาสูงกว่าเป้าหมาย คือราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสูงกว่าราคาประกันรายได้นะครับ ไม่ชดเชยส่วนต่างนะครับ ข้าวเปลือกเจ้ารัฐบาลชดเชยส่วนต่างตันละ 50.37 บาทนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวไม่ชดเชยส่วนต่าง เนื่องจากราคาสูงกว่าเป้าหมาย ทั้งหมดก็คือประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่มีการประกาศไปแล้วเมื่อ 13 มกราคม 2566 ที่ผ่านมานะครับสำหรับวันโอนเงินเกษตรกรชาวนานะครับ ก็ประมาณวันที่ 18 มกราคม 2566 ถ้าอยากจะรู้ว่าปลูกกี่ไร่ จะได้เงินส่วนต่างกี่บาท รอดูคลิปต่อไปนะครับ มีสูตรคำนวณให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่าอ้ายจนดำคักแท้ใจหน้ามนน้องทนรวมทางบ่ไหวคืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจบอกรักกันตลอดไปจะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์